เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า Automation จึงไม่ใช่เครื่องมือ แต่เป็นทักษะที่ขาดไม่ได้ สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิริลักษณ์ จันดีบุตร จากสังกัดสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ รู้ไหมคะว่าทำไม Automation ถึงสำคัญมากในยุคปัจจุบันนี้ เคยทำงานซ้ำๆ กรอกฟอร์มเดิม คัดลอกเอกสารเดิม อ่านเอกสารยาวๆ แค่เพื่อหาประโยคสำคัญไม่กี่บรรทัด หลายครั้งนะคะ เราใช้เวลาไปกับการคิด เสียเวลาไปกับการทำซ้ำค่ะ หากอยากมองภาพให้ชัดนะคะ Automation คือเครื่องมือที่ช่วยทำงานซ้ำซากแทนเรา ประหยัดเวลา ลดความผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สมมุติว่าในมุมมองของเราที่เป็นแอดมินนะคะ ก็คือบางทีอาจจะมีข้อความเข้ามาทางหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Gmail หรือว่า ไลน์ นะคะ ทำให้เราสับสนแล้วก็เกิดความซับซ้อนในการทำงาน และเพิ่มภาระในการทำงาน หรือว่าการตรวจเช็คนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเป็น Gmail นะคะ ในทุกๆเช้านะคะ แอดมินต้องทำการเช็คอีเมลใช่ไหมคะ เพื่อส่งต่องานให้กับทีม หรือว่าเป็นงานที่ตัวแอดมินต้องทำการตรวจสอบด้วยตัวเองจริงๆ ก็อาจจะตั้งค่านะคะ หรือว่านำ Automation นะคะ เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็คือ อาจจะมีการเซตตั้งค่านะคะว่าหากมีงานไหนนะคะ ที่ดูแล้วภาพรวมเหมาะกับการส่งให้ทีม ก็อาจจะเซตนะคะ ตั้งตัว Automation นะคะ ให้ส่งไปยังกลุ่มทีมได้เลย โดยไม่ต้องมานั่งเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ ในตอนเช้า แล้วในส่วนงานไหนเป็นงานด่วนหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ติดต่อมาก็อาจจะแยกไว้อีกในหมวดหมู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นงานที่ตัวแอดมินต้องใช้ความคิดจริงๆในการตัดสินใจหรือว่าตรวจสอบข้อมูลก็อาจจะแยกไว้ในอีกหมวดหมู่หนึ่งค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราเช็คเมลใช่ไหมคะ เราจะเอามือจับเมาส์เพื่อทำการคลิกคลิกคลิกแล้วเลือกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อให้เห็นถึงข้อความหรือว่าอีเมลใช่ไหมคะ ระบบ Automation นี้จะเข้ามาเพื่อลดขั้นตอนการจับเมาส์ของเรา โดยที่เราจะดื่มกาแฟอยู่ตอนเช้า เก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Automation ที่กำลังทำงานอยู่ก็คือกำลังแยกหมวดหมู่ไฟล์ที่มีการส่งเมลเข้ามาในตอนเช้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Automation เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่เรามองเห็นปัญหาเล็กๆ หรือว่าเพียงแค่รู้เครื่องมือนะคะ ไม่กี่ตัวก็สามารถทำให้เราประหยัดเวลาได้ มีเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทำงานอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ และนี่คือทั้งหมดว่าทำไม Automation ถึงสำคัญมากในยุคปัจจุบันนี้นะคะ พอฟังมาถึงจุดนี้นะคะ นักเรียนนักศึกษาอาจจะยังคงงงอยู่นะคะ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะว่า Automation มีการเข้ามาเพิ่มศักยภาพในการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ Automation นะคะเข้ามาช่วยนะคะในการอัดเสียงวิดีโออาจารย์นะคะในขณะการสอนนะคะ แล้วก็ยังช่วยสรุปเนื้อหาหรือว่าออกมาเป็นข้อความทำให้เราสามารถย้อนกลับมาดูเนื้อหาการเรียนได้โดยไม่ต้องฟังคลิปซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นการสรุปเนื้อความออกมาที่เป็นข้อความสำคัญจริงๆนะคะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็สามารถจัดการไฟล์แยกไฟล์นะคะ รวมเอกสารในแต่ละรายวิชาได้นะคะ นักศึกษาที่รู้จัก Automation นะคะ ก็จะได้เปรียบในด้านของการคิดที่เป็นระบบการได้วางแผนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราทำงานจริงนะคะ ทุกอย่างจะอยู่บนระบบหมดเลยนะคะสำหรับคนที่รู้จัก Automation นะคะ ก็จะทำงานได้ฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และพร้อมรับมือในการทำงานของโลกปัจจุบันสำหรับคนที่สนใจนะคะ และยังไม่รู้ว่า Automation สามารถใช้งานทางด้านไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมีตัวอย่างของนักศึกษามาให้ชมกันค่ะ